สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์กันอีกค่ะ ของเปรี้ยวจ้า ตำมะยมยั่วๆจ้า ฉ่ำมาก อร่อย อร่อยจ้ะ ดู สดสดสดไปเลยจ้ะ ฉ่ำๆค่ะ อร่อยมาก สวง แซ่บมากค่ะ ยั่วๆ ฉ่ำๆ สดเข้าไปเลย สดเข้าไปเลยค่ะ มาดูจ้ะ มาดูจ้ะ มาแซ่บกันจ้ะ ดีมากจ้ะ ฉ่ำมาก สดคำใหญ่ๆ สมสม มาเลยด้วยกันจ้า แซ่บๆ คำโตๆค่ะ ตำมะยมเปรี้ยวๆจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า